เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางอุษา ศรีโพธิ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคูเมือง ตำบลเมืองเกษตร อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานโดยย่อ เพื่อประกอบการพิจารณารางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการศึกษา สาระบูรณาการค่ะ ประเด็นที่ 1 คุณสมบัติเบื้องต้นเชิงประจักษ์ ดิฉันจบการศึกษาปริญญาตรีเอกเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา การศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มีประสบการณ์ในการสอนมา 28 ปี โดยดิฉันได้ยึดมั่นในการครองตน ครองคน ครองงาน และมีรูปแบบการทำงานเป็นของตนเอง ที่เรียกว่าความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำ ประเด็นที่ 2 นวัตกรรมที่ดิฉันได้จัดทำขึ้นในครั้งนี้ ได้แก่ แบบฝึกเสริมทักษะการเขียนสะกดคำชุดมาตราตัวสะกด ประกอบเทคนิคการสอนแบบไฟร่า วัตถุประสงค์เป้าหมายของนวัตกรรม สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่ต้องการพัฒนา นวัตกรรมแต่ละเล่มมีเนื้อหาสาระที่สมบูรณ์ ประกอบด้วยคำชี้แจง บทบาทของครู และนักเรียน มีแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ใบความรู้ แบบฝึกหัด และเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ซึ่งมี 6 ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นที่ 1 Relax กิจกรรมผ่อนคลาย เป็นขั้นนำเข้าสู่บทเรียน มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนสนใจและอยากเรียน เป็นการละลายพฤติกรรม เพื่อให้นักเรียนผ่อนคลาย พร้อมที่จะเรียนรู้ใหม่ เช่น การร้องเพลง การฟังคำคล้องจอง การดูวิดีทัศน์ การเล่นเกม เป็นต้น ขั้นที่ 2 Ready ตรวจสอบความพร้อม เป็นขั้นที่ครูผู้สอนช่วยตรวจสอบความพร้อมของนักเรียนทางด้าน ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ อุปกรณ์ต่างๆ เช่น ให้นักเรียนมีจิตอาสาช่วยแจกแบบฝึกให้กับนักเรียนและเพื่อน ขั้นที่ 3 Recommend แนะนำความรู้ใหม่ เป็นขั้นที่ครูสอนเนื้อหาและความรู้ใหม่ให้กับนักเรียน โดยใช้สื่อของจริง สื่อวิดีทัศน์ ศึกษาใบความรู้ที่อยู่ในแบบฝึกเสริมทักษะการเขียนสะกดคำ เช่น การอ่านคำที่มีตัวสะกดในแม่กลจากวิดีทัศน์ การอ่านคำที่มีตัวสะกดในแบบฝึกเสริมทักษะ ขั้นที่ 4 รีวิว นำความรู้มาใช้ เป็นขั้นที่นักเรียนได้รวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรม แล้วออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เป็นการฝึกนำความรู้มาใช้ด้วยตนเอง มีการซักถามเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนรวมกลุ่มกันคิดหาคำที่มีตัวสะกดในแม่กนจากหนังสือเรียนเล่มใดก็ได้ โดยมีครูคอยให้คำแนะนำในการอ่านคำยาก เช่น กล อ่านว่ากล กร อ่านว่ากร บัน อ่านว่าบัน ขั้นที่ 5 repeat ฝึกซ้ำๆ เป็นขั้นที่นักเรียนต้องฝึกทำแบบฝึกซ้ำๆ เพื่อให้เกิดทักษะที่คงทน อย่างเช่น การทำแบบฝึกแม่กนออนไลน์พร้อมกันทั้งห้อง ขั้นที่ 6 assessment ประเมินผล เป็นขั้นที่ครูผู้สอนประเมินผลระหว่างจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น มีการสังเกต การตรวจแบบฝึก และประเมินผลหลังเรียน โดยใช้แบบทดสอบหลังเรียนในแบบฝึกเสริมทักษะการเขียนสะกดคำ เพื่อนำคะแนนมาวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ของผู้เรียน จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าแบบฝึกเสริมทักษะการเขียนสะกดคำชุดมาตราตัวสะกด ประกอบเทคนิคไฟร่า มีประโยชน์ทั้งต่อครู นักเรียน โรงเรียน และชุมชน เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดใหม่ สะดวกต่อการใช้และคุ้มค่าต่อการลงทุน แบบฝึกเสริมทักษะมีจุดเด่นที่น่าสนใจคือ มีรูปเล่มที่สวยงาม ชัดเจน เข้าใจง่าย ใช้สะดวก ทบทวนได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ดิฉันยังได้ใช้เทคโนโลยีในการสร้างสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ นักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้ได้ที่เว็บไซต์ เรียนสบายๆกับครูอุษา ศรีโพธิ์และแฟนเพจเรียนสบายๆสไตล์ครูอุษา ประเด็นที่ 3 ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน รางวัลของครูคือผลที่เกิดกับผู้เรียน ดิฉันฝึกฝนทักษะของตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมนักเรียน โดยเข้าร่วมอบรมทั้งในรูปแบบออนไลน์ ออนไซต์ นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมบ้านนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งในและนอกสถานศึกษา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าดิฉันเป็นหนึ่งในผู้ขับเคลื่อนระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน ซึ่งส่งผลให้นักเรียน100%ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีเยี่ยม และมีผลงานที่มีคุณภาพ ผลงานระดับนานาชาติ การแข่งขันทักษะมวยไทยโบราณ ได้รับรางวัลชมเชย ระดับประเทศปี 2561 เหรียญทองการแข่งขันคีตะมวยไทยระดับชั้นม.1 ถึงม.3 รางวัลที่ครูได้รับ ระดับประเทศปี 2561 เหรียญเงิน OBEC Awards ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับประถมศึกษา ปี 2562 ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการตัดสินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ที่จังหวัดศรีสะเกษ ปี 2564 เหรียญทอง OBEC Awards ด้านบริหารจัดการชั้นเรียนสาระบูรณาการระดับประถมศึกษา ปี 2565 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจระดับเขตพื้นที่ การสอนนักเรียนนั้นไม่ใช่สอนแต่ในตำราเรียนเพียงอย่างเดียว แต่จะสอนให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนทำงานได้ แก้ปัญหาเป็น และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดิฉันซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับความช่วยเหลือของคณะครู นักเรียน และผู้อำนวยการโรงเรียน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติในการประเมินผลงานในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ